โอวาทเนื่องในโอกาสวันครูค่ะขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ที่สโมสรร่วมเริงชัยเทศบาลนครนครราชสีมาได้จัดงานวันครูโรงเรียนสังกัดเทศบาลนครนครราชสีมาประจำปี 2558 โดยมีอดีตครูและครูปัจจุบันในสังกัดเข้าร่วมกว่า 500 คน
ไม่ใช่เฉพาะ ที่ได้ในฐานะแล้วก็ครูดีเด่นนะครับตั้งใจที่จะดูแล ลูกหลานนะครับนะครับก็ต้องขอขอบคุณแทนท่านผู้ปกครองและก็พี่น้อง โรงเรียน นะเทศบาลนะการเรื่องวิทยาฐานะนะครับทุกท่านนะครับที่ครูอาจารย์ด้วยนะที่มีผลงานดีเด่นนะครับ
ทั้งนี้เพื่อเป็นการแสดงความกตัญญูกตเวที รำลึกพระคุณของครูและบูชาบูรพาจารย์เชิดชูเกียรติผู้บริหารและครูผู้มีผลงานดีเด่นและให้ตระหนักถึงความสำคัญของครู
และกับเรามากขึ้นนะครับ แล้วก็ ให้ความสนใจที่จะปีนะครับต้องขอขอบคุณทางสมาชิกสภาเทศบาล
ในฐานะสร้างคนให้เป็นพลเมืองดีของชาติ
รองครูสดุดีนะคะ
รวมถึงสร้างขวัญกำลังใจระหว่างผู้ประกอบวิชาชีพครู
มีของรางวัลให้กันนะคะ
และบุคลากรทางการศึกษา โดยกิจกรรมประกอบด้วยการจัดนิทรรศการผู้บริหารดีเด่นและครูดีเด่น ประจำปี 2558 การอ่านสารประธานกรรมการคุรุสภา การกล่าวคำปฏิญาณตน และการประดับเครื่องหมายชั้นยศ และมอบโล่เชิดชูเกียรติและเกียรติบัตรแก่ผู้บริหารสถานศึกษาและครูดีเด่น สำหรับในปีการศึกษา 2557 มีครูและบุคลากรทางการศึกษาที่ได้รับการเลื่อนและแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งและอันดับสำหรับปีการศึกษา 2557 มีครูและบุคลากรทางการศึกษาได้รับการเลื่อนตำแหน่งและแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งและอันดับสูงขึ้นจำนวน 35 รายประกอบด้วยครูและบุคลากรทางการศึกษาที่ได้รับรางวัลครูสดุดีจำนวน
นางพรพัฒน์ ครูวิทยาฐานะครู เป็นโล่อันดับสุดท้ายนะคะท่านจะได้ขึ้นอยู่ตรง แสนครูดีประจำปี 2500
2 ราย ครูที่ได้รับรางวัล100,000ครูดีจากสำนักงานครุสภาจำนวน 52 ราย
งานพิเศษค่ะ
ครูที่ได้รับรางวัลผู้สอนดีเด่นจากสำนักงานครุสภาจำนวน 9 ราย ครูและพนักงานจ้างสายการสอนที่ได้รับรางวัลดีเด่นของเทศบาลนครนครราชสีมาประจำปี
ต้นแบบระดับจังหวัดประจำปี 2500
2558 จำนวน 23 ราย
ผมเรียกว่าไงครับ
ด้านนายสุรวุฒิเชิดชัยนายกเทศมนตรีนครนครราชสีมากล่าวว่าปัจจุบันทางเทศบาลมีครูอยู่ในโรงเรียนสังกัดเทศบาลนครนครราชสีมาทั้ง
ท่านได้ เชิญรัฐบาลนะครับ ท่าน ตีเนี่ยหลายหลายล้านนะครับส่วนนี้นะครับในการที่จะต้นใหม่ ว่าจะมีข้อติดขัดนะครูกับนักเรียนนะเหมือนกันนะครับแถวหน้าถือว่าเป็นสิ่งที่จะทำต่อเนื่องมาทุกปีคุณมาทุกปี
6 แห่งเป็นจำนวนมากซึ่งทางเทศบาลได้สนับสนุนส่งเสริมในเรื่องการพัฒนาขีดความสามารถทักษะของครูอย่างต่อเนื่องเพื่อให้ได้ครูมีความรู้ใหม่ๆมาถ่ายทอดให้กับนักเรียนอย่างเต็มที่
ก็ปีหน้าก็คงจะขอบคุณต่อไปนะครับนักเรียน ก็นักเรียนเราก็มีความชัดเจนมากขึ้นนะครับแล้ว
ขณะเดียวกันก็ได้ผลักดันงบประมาณในการสนับสนุนการเรียนการสอนควบคู่ไปด้วย จนทุกวันนี้นักเรียนในสังกัดมีความรู้ความสามารถเป็นอย่างมาก เห็นได้จากการประกวด การแข่งขันทักษะต่างๆ นักเรียนก็ได้รับรางวัลระดับต้นๆมาครอง ทำให้ปัจจุบันโรงเรียนสังกัดเทศบาลมีคุณภาพมาตรฐานทัดเทียมกับโรงเรียนหลักๆแล้ว
ปีพุทธศักราช 2532 นะครับท่าน
ก็ผมเรียนได้เลยนะครับว่าท่านใดที่ไม่เคยไปโรงเรียนเทศบาลนะครับ ทั้ง 6 แห่งท่านสามารถไปเยี่ยมชมได้เลยทุกปีการศึกษานะครับ เราก็จะมีการปรับในแง่ของโครงสร้างพื้นฐานให้ดีขึ้นทุกปี แล้วก็ในส่วนของคณะครูอาจารย์ ก็มีการส่งอบรมเพิ่มเติมในการที่จะพัฒนาลูกหลานเราต่อไปนะครับ สิ่งเหล่านี้ก็ขอฝากกันนะครับว่าให้ฝากให้กำลังใจนะครับ แล้วก็อยากให้ทุกท่านนะพี่น้องชาวโคราชช่วยให้กำลังใจคณะครูอาจารย์โรงเรียนเทศบาลด้วยครับ
ส่วนในช่วงบ่ายทั้งหมดได้มีการร่วมแข่งขันกีฬาวันครูที่โรงเรียนเทศบาล4เพาะชำ โดยได้ทำการแข่งขันกีฬาฟุตซอล แชร์บอล และกีฬาพื้นบ้าน ซึ่งไฮไลท์อยู่ที่การแข่งขันกีฬาฟุตซอลคู่พิเศษระหว่างผู้บริหารเทศบาลนครนครราชสีมา ที่มาในชุดสีแสด และผู้บริหารสถานศึกษาที่มาในชุดสีขาว โดยใช้เวลาการแข่งขันครึ่งเดียวเพียง 15 นาทีเท่านั้น เริ่มเกมทั้งคู่ผลัดกันรุกและรับอย่างไม่มีใครยอมใคร และเป็นสีแสดที่ทำประตูนำได้ก่อน จากนั้นไม่กี่นาทีสีขาวก็ทำประตูตีไข่แตกได้เป็นผลสำเร็จ เรียกเสียงเฮจากทีมสีขาวดังกึกก้อง ผลปรากฏเสมอกัน1-1 เรียกได้ว่าสร้างสีสันให้กับกีฬาวันครูได้เป็นอย่างดี และในช่วงเย็นวันนี้ ทั้งหมดจะได้รับประทานอาหารร่วมกัน ภายในงานสังสรรค์วันครูที่สโมสรร่วมเริงชัยต่อไป ภัทรเทียมพลถ่ายภาพ พัชรีพรคุณกลาง รายงาน
เสมอกัน1-1ครับ